ไม่ดีก็ทิ้งไป
อืม
จำไว้เป็นบทเรียน
เออ
นะครับเรื่องไหนที่ดีก็เก็บไว้เป็นความทรงจำเราโตขึ้นมาทั้งคันด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนะฮะต่างคนก็ต่างก็มีชีวิตที่ต้องเลือกเดิน
อื ม ได้
ต่อจากนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่า สมมุติว่า
รอช็อตนี้นะ
สมมุติว่า แต่ยังไงมิตรภาพของพวกเราสองคนยังยังเหมือนเดิม นะฮะไม่อยู่ที่ไหนทำอะไร
ไปแล้วหนึ่งคน
ผมกับคชานะฮะ
ไปแล้วสอง
เราสองคน ก็จะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปครับ ครับ ก็พวกเราก็จะไม่มีทางลืมพวกคุณทุกคนแน่นอน ทั้งที่นี่ ทั้งต่างจังหวัด ทั้งคนที่ ไปเรียนต่อต่างประเทศนะฮะ แต่ละคน นะครับ พวกเราไม่มีทางลืมพวกคุณเลยแม้แต่สักคนเดียวนะฮะ
เรา รู้ว่าเรา เริ่มมายังไง
เริ่มมา
ก็เริ่มจากการประกวดไง แล้วมาจากบ้านเรารู้เรารู้แล้วกันว่าเรา
ครับ
เราก้าวแรกเราเป็นยังไง
ครับ
เราจำได้เราไม่มีทางลืม
ขอโทษแล้วกันนะครับที่สี่ปีห้าปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปด้วยในวันนี้นะฮะแต่วันนี้ได้อยู่ด้วยกันแล้ว นะฮะ วันเตาประชาเดย์ใช่ไหม
วัดบวรใช่ไหม ฝากเอาซองมาให้หลวงตาด้วย
โปรโมท ครับ มีอะไรไหมมีอะไร
ก็วันนั้นนะฮะถ้าใครจะไปทำบุญก็ เดินทางให้ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็
อย่าโดดเรียนอย่าโดดงานไปนะครับ
อย่าโดดเรียนไปอย่าโดดงานไป
ผมไม่อยากให้ทุกคนลำบากเพราะว่าพวกเราสองคน ลำบากนะครับ
หรอ ใช่ไง
ใช่ไงบวชมาแล้วนี่
บวชแล้วบวชยัง ก็นั่นแหละฮะเดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็อย่ากลับกันค่ำมืดดึกดื่นมากนะฮะ ฝากซองไว้ให้หลวงตาด้วยผมไม่เจอหลวงตาเลย มันมีเงินไงแต่ผมเอาไปเองดีกว่าวะ นะฮะก็อย่างที่บอกเดินทางปลอดภัยทำอะไรปลอดภัย มีความสุขเยอะๆตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน
ก็รอฟังเพลงของเราสองคนด้วยนะครับ เร็วๆเพลงคู่ไม่มีหรอก นอกจากว่าคชาเขาจะแต่งแล้วให้ผมไปร้องด้วย
คชาแต่งหน่อย แต่งเลย
ประโยคนี้ไม่ดี
เดี๋ยวนี้สื่อเดี๋ยวนี้สื่อเอาไปเล่นหมดนะครับ
ล่าสุดเห็นแล้วนะครับ ณเดชน์ยายานะ
ณเดชน์ยายา
แฟนคลับเรามีทุกที่ครับ
มีทุกที่จริงๆก็
ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ ขอบคุณ
เงินบาทไม่ทันแล้ว
ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆวันนี้ก็ ต้องเดินทางกลับบ้านกันก็ กลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณมากที่มาเซอร์ไพรส์นะครับเกือบออกไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เกือบอ่ะ
ถ้าไม่ได้พี่วีกิจช่วยไว้เนี่ย ผมไปแล้ว ก็ถึงว่าทำไมถึงไปชั้นแปดรถจอดชั้นสอง
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปรวมกับไม่ถ่ายรูปไม่นี่ก่อนนั่งถ่ายกับถ่ายถ่ายกับถ่ายกับ
มีอะไรไหมฮะ
รบกวนถือเค้กหน่อยค่ะ พี่ค่ะ